titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เซียวจ้านสามารถเรียกได้ว่าเป็นราชาคนปัจจุบัน ในด้านความบันเทิงภายในและธุรกิจ ด้วยการรับรองที่หรูหรามากมาย ในมือของเขา เขาเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทั้งในด้านปริมาณและคุณภาพ จนถึงระดับเพดาน เซียวจ้านกำลังตกเป็นเป้าหมายของแบรนด์หรู และเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีอีกมากมายแค่ไหน สำหรับแบรนด์เวสต์วูด ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของการประกาศอย่างเป็นทางการของเซียวจ้าน ก็ได้คว้าอันดับที่หนึ่งในดัชนีแบรนด์ซุนอี้ด้วยคะแนนมากกว่า เก้า ซึ่งเป็นมาตรฐานทองคำ ดัชนีนี้อิงตาม สาม มิติของอัตราคอนเวอร์ชันการรับรอง การสื่อสารตราสินค้า และอิทธิพลของเหตุการณ์ อิทธิพลของงาน ยากที่จะพูดได้อย่างชัดเจน แน่นอนว่า เพราะการรับรองของเซียวจ้าน การสื่อสารของแบรนด์จึงก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว อาจกล่าวได้ว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่ไม่คุ้นเคย กลายเป็นเงินจริง นี่คือศูนย์รวมของความเหนือชั้นของเซียวจ้าน ในการนำพามูลค่าทางธุรกิจสูงสุด ไม่น่าแปลกใจที่รองประธานของเวสต์วูดไชน่าไม่สามารถซ่อนรอยยิ้มของเขาได้ในห้องถ่ายทอดสด เครื่องลายครามชั้นนำหลายชิ้น ถูกนำออกจากชั้นวาง และขายหมดเกลี้ยง ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่แบรนด์จะได้สัมผัสกับความรู้สึกของการขายอย่างแท้จริง จากสินค้าระดับไฮเอนด์และทุกคนก็ตื่นเต้นอย่างมากค่ะ ว่ากันว่าจากคำพูดของท่านรองประธาน ชาวเน็ตสามารถสัมผัสได้ถึงความชื่นชมอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ต่อโฆษกเสี่ยวจ้าน ซึ่งเพิ่มขึ้นจนสูงเป็นพิเศษ เป็นวันที่สำคัญมากที่แบรนด์จะต้องเปิดเผย มีความสุข และเป็นเกียรติอย่างมาก คำว่าให้เกียรติไม่ได้ใช้กันทั่วไปในชีวิตจริง มันเป็นคำที่ไพเราะและตรงไปตรงมา เมื่อใช้กับเสี่ยวจ้าน เรายังสามารถจินตนาการได้ถึงความตื่นเต้นของรองประธาน และเขายังภูมิใจมากที่เสี่ยวจ้าน กลายเป็นโฆษกของแบรนด์ ความสัมพันธ์ระหว่างการรับรองสินค้าแบรนด์หรู และเสี่ยวจ้าน ได้ทำลายประเพณีความบันเทิงภายในประเทศ และล้มล้างความรู้ความเข้าใจของผู้คน เสี่ยวจ้านได้ประกาศการรับรองใหม่อย่างเป็นทางการ ว่าเขาเป็นโฆษกอย่างเป็นทางการของแบรนด์เวสต์วูด และแบรนด์ยังได้วางโปสเตอร์ขนาดใหญ่ของโฆษกเสี่ยวจ้านในทันที เขาดูสง่างาม มีเกียรติ และมีเสน่ห์ในทุกท่วงท่า เสี่ยวจ้านเป็นไอดอลคุณภาพสูง ที่มีอิทธิพล และน่าดึงดูดใจอย่างมากค่ะ และมูลค่าทางธุรกิจของเขาก็สูงมากเช่นเดียวกัน เขาได้ประกาศแบรนด์รับรองมากมาย อย่างต่อเนื่องรวมถึงแบรนด์หรูระดับไฮเอนด์ที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ ซึ่งล้วนประสบความสำเร็จอย่างมากค่ะ นั่นก็หมายความว่าจะมีแบรนด์ต่างๆมากมาย ที่เสี่ยวจ้านจะให้ความร่วมมืออีกในอนาคต และเวสต์วูดก็เป็นหนึ่งในนั้น ภายในเวลาไม่ถึง สิบสอง ชั่วโมง โพสต์ของเขาก็ได้รับความสนใจอย่างสูงมาก ในจำนวนนี้มียอดไลค์มากกว่า สี่จุดสองหก ล้านครั้ง รีโพสต์มากกว่า หนึ่ง ล้านครั้ง และความคิดเห็นมากกว่า เก้าแสนสี่หมื่น รายการ ธุรกิจของเซียวจ้านครอบคลุมหลากหลาย เช่นเดียวกับผลงานภาพยนตร์ และละครโทรทัศน์ที่เขาถ่ายทำ ไม่เพียงแต่ละครเครื่องแต่งกายโบราณ ละครแฟชั่นในเมืองสมัยใหม่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงละครย้อนยุคอีกด้วย เขามีชื่อเสียงจากละคร ไอ พี จากนั้นก็ให้ความสนใจอยู่กับละครต้นฉบับ พยายามกำจัดอคติ และข้อจำกัดที่เกิดจากการเป็นดาราไอดอลที่มียอดการเข้าชมในระดับสูง บุคลิกที่กล้าท้าทายของเขายังคงให้ความสนใจในสาขาอื่นๆ รวมถึงธุรกิจของเขาอีกด้วย เมื่อพิจารณาจากการรับรองของเซียวจ้านแล้ว เขาไม่เพียงแต่ก้าวเข้าสู่แบรนด์อาหารยอดนิยมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงเสื้อผ้า กระเป๋า และเครื่องสำอางที่แสดงถึงรสนิยมทางแฟชั่นของเขาอีกด้วย ไปจนถึงเครื่องลายครามระดับไฮเอนด์ เขาไม่เพียงแต่ไม่กำหนดขีดจำกัดของตัวเองในการทำงานเท่านั้น แต่การรับรองของเขายังครอบคลุมทุกด้านอีกด้วย ซึ่งทำให้แฟนๆ ได้รับข้อมูลเชิงลึก และทางเลือกที่หลากหลาย บล็อกบัสเตอร์ธุรกิจชุดถ้วยชาม ลายครามกลุ่มนี้ยังเต็มไปด้วยสีสันแห่งศิลปะที่สวยงาม ประการแรกก็คือ ชอตบัสเตอร์ได้ใช้โหมดกรีด และภาพก็เหมือนเปลือกหอยที่ประกบกัน ประการที่สอง เซียวจ้านได้สวมสูทลำลอง สีขาวลายคราม เขายิ้มเบาๆเหมือนรูปปั้นหินอ่อน เดินเตร็ดๆอยู่ในห้อง สไตล์เมดิเตอร์เรเนียน ภาพยนตร์เรื่องนี้มีสไตล์ที่แปลกใหม่อย่างมากค่ะ ซึ่งทำให้ผู้คนนึกถึงสุนทรียศาสตร์ ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวตะวันตกโดยไม่รู้ตัว เมื่อเทียบกับรูปลักษณ์ทางธุรกิจก่อนหน้านี้ของเขา สีของเขาในภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์กลุ่มนี้ นั้นทั้งแข็งแกร่งและสง่างามมาก เมื่อรวมกับการแสดงออกที่สงบของเขา และความสุขทางโลกที่แสดงบนใบหน้าของเขา ทั้งหมดนี้ทำให้ภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์กลุ่มนี้ มีภาพลักษณ์ที่สดใส โดยรวมแล้ว ผลงานของเซียวจ้านแสดงให้เห็นถึงคุณลักษณะ เฉพาะของธุรกิจอย่างเต็มที่ ภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์เรื่องนี้ ไม่เพียงแต่มีรสชาติที่แสนจะธรรมดาของชีวิตเท่านั้น แต่ยังมีบรรยากาศแบบกวี อิสระและเรียบง่าย ที่แยกออกจากชีวิตคนธรรมดาธรรมดาอีกด้วย หากเราต้องการพูดคุยเกี่ยวกับคุณค่าของเซียวจ้าน ในการแสดง เราสามารถหาดูได้จากภาพยนตร์โฆษณาของเขา เราจะเห็นได้ว่างานของเขามีนวัตกรรมอยู่เสมอ และเขายังมีความกล้าที่จะท้าทายทีมต่างๆอีกด้วย แม้แต่ภาพยนตร์โฆษณาระดับบล็อกบัสเตอร์ของเขา ก็ไม่เคยถ่ายทำในรูปแบบที่ซ้ำๆกัน และตามคุณลักษณะทางธุรกิจแล้ว ให้การตีความที่เหมาะสม และแสดงผ่านเลนส์กล้อง ธุรกิจของเซียวจ้านมีคุณสมบัติที่แตกต่างจากคนอื่นๆ ซึ่งไม่ใช่ทุกธุรกิจเหล่านี้ที่คนทั่วไปจะคุ้นเคย อย่างไรก็ตาม เซียวจ้านสามารถเจาะลึกลงไปเพื่อแสดงให้เห็นในคุณค่าทางศิลปะ ภายใต้เงื่อนไขการรับประกันคุณภาพ โดยพยายามแนะนำสิ่งดีๆ ให้กลายเป็นที่นิยมให้กับผู้ชมได้ เซียวจ้านสามารถทำให้ธุรกิจที่เขารับรอง เจริญรุ่งเรืองทุกครั้ง ได้รับความเคารพและความไว้วางใจ จากผู้ชมได้ การรับรองของเขาได้รับการยกระดับอย่างต่อเนื่อง และเขาได้กลายเป็นตัวแทนระดับนานาชาติของแบรนด์ต่างๆ มากมาย นี่คือสถานะของการพัฒนาของเซียวจ้านในปัจจุบัน เวสต์วูดมีประวัติอันยาวนานมากกว่า สองร้อยหกสิบ ปี เป็นบิดาแห่งอุตสาหกรรมการผลิตเซรามิกของอังกฤษที่มีชื่อเสียงในราชวงศ์ยุโรป ซึ่งเป็นแบรนด์หรูนับศตวรรษ และยังเป็นสัญลักษณ์ของศิลปะเซรามิก เป็นผลงานศิลปะที่ดีที่สุดภายใต้แบรนด์นี้ ซึ่งสามารถจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ได้ อีกอย่างก็คือเกรดของแบรนด์นี้ก็พรีเมียมอย่างมากค่ะ และเหล่าบรรดาคนดังต่างส่งแก้วน้ำคู่รักของแบรนด์นี้ มาให้เป็นของขวัญสำหรับงานแต่งงานของเพื่อนๆ ที่โด่งดังสุดๆอีกด้วย ตามเกรดของแบรนด์ ราคาของผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เวสต์วูดนั้น ไม่ถูกอย่างแน่นอนค่ะ และราคาของแก้วจะขายในราคา สามถึงสี่ร้อย หยวน หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ บาท เซียวจ้านซึ่งมีกลุ่มผู้บริโภคที่สอดคล้อง กับการรับรองความหรูหราอย่างแท้จริง คือการดำรงอยู่ที่ทำให้แฟนๆ มีความสุขมาก ตั้งแต่การแต่งหน้าเพื่อความงามไปจนถึงเสื้อผ้า กระเป๋า และเครื่องลายครามในปัจจุบัน นอกจากนี้ วันที่ฝันเริ่มต้นที่ทุกคนรอคอยมานาน ก็ได้มาถึงแล้ว ซึ่งในครั้งนี้ก็ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการ ล่วงหน้าหนึ่งวันสำหรับการออกอากาศในตอนเย็นของวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ทาง Tencent Video วี ที วี ในต่างประเทศ และช่อง ซี ซี ที วี แปด สำหรับแพลตฟอร์ม วี ที วี จะออกอากาศตอนแรกในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และวันปกติจะออกอากาศในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เซียวจ้านได้โพสต์ข้อความว่า ความหวังของฤดูใบไม้ผลิไม่มีที่สิ้นสุด เสี่ยวชุนเฉิงผู้ไม่มีวันยอมรับความพ่ายแพ้ พร้อมที่จะออกเดินทางไปยังทะเลแห่งนั้น และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ